สดมาก อันนี้คือสดมากเพราะว่า เขาเพิ่งสอยลงมาในต้นสตอนี่เห็นไหมต้นสตอเนี่ย
เอ อ เออยังมีพวงเป็นพวงพวงอยู่เลยนะ
เออ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตติด Camp นะคะ แล้วก็ อี พี นี้เราก็ยังอยู่กันที่
สวนผึ้งนะครับ
เออสวนผึ้งราชบุรีค่ะ อี พี ที่แล้วเราไปไล่
อีกสี่ร้อย
ไร่ต้นผึ้ง
ไล่ต้นผึ้งมา
เมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสามสองศูนย์แปด
ก็วันนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปกันที่ลานกางเต็นท์ไร่เมืองสุขกัน
เมือง ไร่เมืองเกษม
อ่าไร่เมืองเกษมนะคะ
อ่า
ก็คือถัดลงมาจาก ไร่ต้นผึ้งอะนะ
เหมือนเหมือนว่ามันจะอยู่คนละฝั่งนะครับก็คืออย่าง
อืม
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสามสองศูนย์แปด
ถ้าง่ายๆนะ อ่าไร่เมืองเกษมจะอยู่ฝั่งเขากระโจม แต่ถ้าไร่ต้นผึ้งจะอยู่ฝั่งห้วยคอกหมู
ห้วยคอกหมูไปทางนู้นเออ
แถบๆนั้นนะ เอาเป็นว่าจะได้จับเข้าใจง่ายๆดีกว่านะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
อืม
ก็เป็นลานที่ยังอยู่ใน
สามสองศูนย์แปดอีกสองกิโลเมตร
ในในสวนผึ้ง บรรยากาศดี
เออ ช่วงนี้สวนผึ้งบรรยากาศดี
ลมแรงมาก แต่ว่าเป็นลมไม่ใช่พายุพายุนะเป็นลมปกติของที่เนี่ย
อืม
แล้วแบบโอ้โหบรรยากาศเขียวชอุ่ม คือดีดีมากดีกว่ารู้สึกแบบ ได้มาพักผ่อนพักผ่อนจริงๆดีกว่า
อืม
ก็เดี๋ยว เราไป เจอกันที่ลานอีกทีนะครับอ่า
สวัสดีค่ะ ที่โทรมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ไม่กัดไม่กัด
จอดตรงไหนได้บ้างคะ อยากได้
พี่ดูเลยพี่จะเอาโซนไหน
ดู ลงลงรถลงไปตรงไหนได้บ้าง
ฝั่งนู้นก็ข้ามไปได้นะพี่
อ๋อ ดูไว้ว่าที่มันจะเป็น กลางเลยอะกลางของน้ำอะจะดูนะว่ามันตรงไหน
นี่ตรงนี้นะ โหสวยมาก
ก็ น่าจะช่วงนี้
จอดได้ใช่ไหม
ได้
ทุเรียนในสวนเหรอคะ
ใช่ค่ะ สี่ลูกสุดท้ายเพิ่งตัดมา
ขาย
อ่า เก็บไว้เลี้ยงพระวันศุกร์นี้ค่ะ
อ๋อคิดว่าขาย
วันศุกร์นี้เอาเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวที่โซนโซนเนี้ยพี่ใต้ต้นมะขาม
อืม
นี่ไม้ตรงนี้ไหม
ว่าแมลงอะไรเข้าตาดูไว้ก่อน เนี่ย
ไม่มี <coughs> ไม่มีมันแค่มาตอมแต่ไม่มีเข้าตา นี่ไง
ตรงไหน
นี่ไง ผ่านมา
จอดนี่เหรอ
เออ พอดีนี่
ถึงแล้วนะคะ ก็เข้าไปเช็คอินก่อนเนาะ ใครที่จองมาก็คือเข้าไปติดต่อก่อนนะคะ อุ๊ย บรรยากาศดี
ดีมากเลย
ที่นี่บรรยากาศดี มันเป็นสวนทุเรียนเลยอะ
ไม่ลื่นใช่ไหม
จริงๆพี่ บินโดรนแล้ว อันนี้ได้เลยนะ
อ่าสวยอยู่นะ เราลงมาด้านล่างนะ ด้านล่างมันก็จะเป็นลานกางเต็นท์อีกระดับหนึ่งซึ่งก็ถือว่า สวยนะถ้ามองจากวิวบนขึ้นไปก็สวย
อืม ใช่ ตรงนี้มันจะเป็นลำธารเลยนะ
เป็นลำธารแบบไหลมาเป็นคลองเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละ ถือว่าบรรยากาศดีด้วย แบบเขาจัดสวนจัดอะไรพวกนี้ไง ดี
ตรงเนี้ยก็คือสามารถกางได้หมดเลยนะ แต่อาจจะไกลปลั๊กไฟหน่อยนะ
อ่าปลั๊กไฟจะไกลกว่าถือว่าตรงนี้รับลมนะข้างล่างเนี่ยลมแรง
เออเป็นลำธารแบบเล็กๆ
มีลมอ่ะ
เข้ามาแล้วที่นี่ก็คือเช็คอินก่อนนะ แบ่งง่ายๆเลย landscape ที่นี่ไม่มีอะไรมาก น้ำจะมาอย่างเงี้ย
สองสองสองสาย
เออสองฝั่งมาหากันตรงนี้ ก็คือด้านบนอ่ะมาถึงก็คือจอดได้เลยจะเป็นเต็นท์พื้นหรือว่าคาแคมป์ก็จอดได้นะคะ
ได้หมดใช่
ใครที่ไม่ชอบวิวด้านบนแต่ด้านบนสวยนะ
ด้านบนด้านบนวิวสวยกว่า
เออ ก็อ้อมลงมาริมลำธารจุดตรงนี้คือเป็นจุดหน้าลำธารเล็กๆเลยก็คือกางได้หมดจอดได้หมดรถคาแคมป์ก็จอดได้มีปลั๊กไฟซึ่งบริเวณตรงนี้ปลั๊กไฟอาจจะต้องยาวหน่อยแล้วก็
ใช่
ต้องต้องพ่วงๆกันหน่อยอะนะเพราะว่า
เพราะว่าไกลอยู่
อ่าไกลอยู่นะคะห้องน้ำก็คือหนึ่งจุดก็คือด้านหลังรถที่จะลงมาก็คือมาได้ทุกทุกคันอะ
ทุกคันทุกคัน
ทุกคันข้ามลำธารมาได้ทุกคันลานเขาสวยนะ
สวยสวยเป็นเป็นลานแบบลานสวน
เออบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็จะเป็นแบบสวนทุเรียนอะไรอย่างงี้นะ
ช่วงนี้จะเจอแต่ลานบ้านสวนนะ
มาจะพามาดูห้องน้ำของจุดลำธารเอาจริงๆอ่ะคนที่มากางที่นี่แล้วมาข้างล่างอ่ะก็จะกางติดลำธารหมดอ่ะไม่มีใครขยับเข้าข้างในหรอกเนาะ
แต่ก็ข้างในก็ร่มไง
เออแต่ข้างในก็ลมก็น่าจะแบบริมลำธารห้องน้ำก็คือ
เดินไปนิดนึง
จุด นู้นนะคะ เออห้องน้ำจะอยู่จุดนู้น
อ่า
อืม
ก็มีสองจุดหลักๆของน้ำ
ใช่ลานบ้านสวนเลยแต่วันเนี้ย
เป็นลานเล็กๆไม่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะแต่วันเนี้ยที่เราเลือกก็คือ เราเลือกข้างบน
แต่ตรงนู้นก็กางได้นะ
ตรงไหน
มีซิงค์ล้างจาน
แล้วลงไปตรงไหนอ่ะ
ดูไง จะลงตรงนู้นลงมา
อ๋อ
มีบันไดอยู่
ลงมาเหรอ บรรยากาศนะวันเนี้ยที่เรามาก็บรรยากาศดีนะไม่มีแดดแล้วก็มีลม
เนี่ยถ้าดูจากมุมสูงตรงนี้สวยมากนะ
สวยดูดิ
อย่างมุมที่ รถจอดอยู่เนี่ย คาแคมป์ก็จอดได้นะครับแล้วก็
อืม
ใกล้ปลั๊กไฟด้วยปลั๊กไฟอยู่นี่
จริงๆที่นี่เขาไม่ได้แบ่งเลยนะว่าแบบ ใครๆต้องจอดจุดไหนอะไรแบบเนี้ยก็คือเออจอดได้หมดเลยแล้วก็ตรงเนี้ยดีที่ติดถนนหางานละง่ายอ่ะ
ใช่จอดได้หมด ใช่ อ่าร้านง่ายแต่ว่า
เออสังเกตง่ายๆว่าตรงไหนอะไรประมาณนี้
ช่วงระยะเวลาไอไอช่วงระยะทางที่เข้ามาในลานอ่ะมันจะไม่มีของขายนะต้องซื้อเข้ามานะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เตรียมมาให้พร้อมแต่ถามว่าออกจากลานไปถนนใหญ่อ่ะประมาณห้าสิบเมตรเอง
อืม
ก็ไปวิ่งกินข้างนอกก็ได้
เอ้ยแต่เขามีกฎ
ว่า
เข้ามาแล้วห้ามออก
เอาเหรอ
หมายถึงว่าแบบ ไม่ออกไปซื้อเดี๋ยวกฎหลักๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปอีกที
มาเออมาสรุปอีกทีหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนนะครับเพราะว่า เราก็เพิ่งมาถึง
เราอ่ะได้มุมเหมาะๆแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนขึ้นไปกลางข้างบน
แต่เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าวิวข้างบนที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นยังไง
เออสวย สวย
ไป
ไป
เอาเอาจริงๆนะบรรยากาศที่นี่คือสวยมาก ตอนแรกก็ยังแปลกใจว่า ทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าไร่เมืองเกษม พอเข้ามามันเหมือนแบบเป็น
เออมันเหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่ง
เป็นเมืองของเขาอะเมืองแบบ เมืองสวนทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาจัดสวนต้นสนอะไรพวกนี้มันดูสวยดีไง
ชอบตรงไหนรู้ปะโค้งน้ำตรงเนี้ย
อืม
เออสวยดี
มันเป็นขั้นไงมันเหมือนไอ้นี่อะไรนะ ลำธารธรรมชาติที่แบบ มันไหลมาตามโขดหินช้าๆช้าๆไง คือมันนั่งมองได้ทั้งวันเลยแหละ ในเซตอุปกรณ์เรา ก็ง่ายๆมากเลยนะไม่ได้มีอะไรเลยเก้าอี้สองตัวโต๊ะตัวหนึ่งนะครับ สำหรับอ่าตั้งแต่เรามาแคมป์คาร์เนี่ย ในช่วงฤดูฝน ก็รู้สึกว่าได้ได้ไปแบบหลายๆที่
เร็วขึ้น
เร็วขึ้น
เจ็บเร็วขึ้นเหนื่อย
น้อยลง
น้อยลง
เน้นแต่อุปกรณ์ที่จำเป็น จริงๆอ่ะใครที่แบบชอบสวนผึ้งนะอยาก อยากให้มาลองร้านนี้นะ ใครที่ยังไม่เคยมา
อืมงานดี
เพราะว่า เราอยู่ใน
หันหน้าไปนู่นใช่ไหม
ใช่ฮะอันนั้นด้วยเพราะที่เนี่ยเราอยู่ในระดับที่มันสูงกว่าน้ำตก สูงกว่าลำธารแล้วเรามองวิวไปมันสวย
อ้าว
ด้านหลังตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนเป็นเป็นช่องลมอะช่องลมมามาเป็นช่วงๆก็ไม่ถึงกับ อบอ้าวมากถ้าเกิดเรานั่งเฉยๆนะ แต่ตอนนี้ขอเติมน้ำตาลก่อน ส่วนจุดที่เราอยู่ตรงเนี้ย ห้องน้ำก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยเดิน
เออด้านหลังใกล้ห้องน้ำ
เดินไปแบบ ไม่เกินสักยี่สิบเก้า
อืม ตรงนี้มันเป็นสวนยางเนาะสวนยาง
ไม่แน่ใจอ่ะ
เนี่ยอันนี้ต้นยางแต่ไล่จากยางไปอ่ะเป็นเหมือนแบบเป็นไผ่อ่ะเนี่ยเขาลูกเนี้ย
อืม บอกเลยว่าที่เนี่ย บอกเลยว่าร้านที่เนี่ย เหมาะกับการที่แบบ นั่งชิลๆจริงๆนะ แบบไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรมากมายอ่ะ นั่งคุยกินนู่นกินนี่ แล้วก็นั่งฟังเสียงน้ำ ดูบรรยากาศ
อืม จุดที่เรากางตรงเนี้ยสวย
ใช่น่าน่าจะเป็นจุด จุดไฮไลท์อ่ะจุดดีที่สุดดีกว่า ในการที่จะมองวิว ลำธารไหลออกมา
เรียนเหรอคะ
อ่าใช่
อ๋อดีจังเลย <laughs> คุณลุงให้สตอมา อันนี้ก็คือส่วนของห้องน้ำนะคะ ที่เนี่ยคือเขาจะร่มรื่น เพราะว่าเป็นแบบเป็นสวนทุเรียนปลูกสตอ ปลูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะเป็น feel แบบว่า สวนอะ ลานกางเต็นท์ในสวนมี กล้วยมีอะไรแบบเนี้ยนะ อืม feel แบบ กางที่บ้านสวนเลยแล้วก็มีลำธาร feel ดี feel ดี มีพ็อปเหรอ
ครับ สดมากอันนี้คือสดมากเพราะว่า เขาเพิ่งสอยลงมาในต้นสตอนี่ไงเห็นไหมเห็นพวงสตอไหมน่ะ
เออ เออยังมีพวงมันพวงพวงอยู่เลยนะ
เออ คือแบบ ก็เพิ่งเคยเห็นนะสตอสวนผึ้ง
สตอสวนผึ้ง
แต่มันน่าจะเป็นสตอข้าวหรือเปล่า
คืออะไรสตอข้าว
สตอข้าวคือสตอทางใต้ไงมันจะมันๆไม่ขมนะ
เดี๋ยวมายพาไปดูห้องน้ำจุดแรกก็คือจุดบนเนี่ยที่ใครกางข้างบนก็คือจะต้องเข้าห้องน้ำที่จุดนี้นะคะอ่ามาถึงแล้วก็คือเขาก็จะมี รองเท้าให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนรองเท้ากันด้วยนะมีหมานอนเฝ้าด้วย อังเข้ามาปุ๊บจะเจอ อ่างล้างหน้านะคะต้องบอกก่อนว่าที่นี่คือห้องน้ำรวมนะเขาจะรวมหญิงชายเข้าด้วยกันหมด มีทั้งหมด ห้องอาบน้ำจะมีหนึ่งห้องนะคะ โอเพนนะ คือเปิดโล่งนะคะ นี่ เปิดโล่งเลย มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่สองห้อง แล้วก็จะมีห้องที่เป็นสุขาในตัวเลย อันนี้มีหลังคานะคะ สุขาในตัวมีฝักบัว แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะ มีหลังคานะคะ อืม เขาจะเป็นฟีลแบบป่าๆ แล้วก็อีกห้องนึงประมาณนี้ มีห้องน้ำในตัว ทั้งหมดห้องน้ำจุดแรกตรงนี้นะ จะมีอยู่หกห้องนะคะ เป็นห้องอาบน้ำสาม อาบน้ำได้สี่ เขาจะแบ่งอ่ะ เออ ห้องนี้อาบน้ำอย่างเดียว ห้องนี้มีสุขาด้วย อาบน้ำด้วย อะไรประมาณนี้นะ อืม รวมๆแล้วตรงเนี้ยหกนะคะ ห้องอาบน้ำทั้งหมดหกห้องนะ แล้วมายจะพาวนไปดูข้างๆ ข้างๆเขาเดินลัดมาข้างหลังก็จะมีซิงค์ล้างจาน ด้านหลังจะเป็นซิงค์ล้างจาน วนมาเลย วนตามสวนทุเรียนมา ดูต้นกล้วยดิ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีโถปัสสาวะนะคะ สอง มีอ่างล้างมือ แล้วตรงนี้จะเป็นห้องสุขา ห้องสุขาอีกสามห้องนะ ประมาณนี้สำหรับห้องน้ำที่นี่ก็คือ ฟิล ฟิลสวนเลย อี พี นี้เหมือนเราได้แบบมาพักอะเนี่ยที่เนี่ย
อืม
เหมือนแบบมานอน นอนชิลๆเหมือนแบบอยู่บ้านสวนอะเนาะแล้วก็
ใช่
บรรยากาศก็แบบไม่ได้ร้อนมากอืม
ไม่ร้อนไม่ร้อนก็ ใครชอบแบบบรรยากาศแบบเป็นสวนต้นไม้เขียวๆที่นี่มีทั้งสวนทุเรียนนะครับมีสวนสนแล้วก็มีสตอสตอแบบ
อืม เออมีสตอเขาน่าจะเหมือนแบบปลูกกินเองต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ปลูกปลูกกินเองแต่ว่ามันให้บรรยากาศแบบอ่าสดชื่นดีกว่าเพราะว่าต้นไม้นะครับปลูกแบบว่าหลายพันหลายอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
มันทำให้มีสีสันด้วยเป็นอีกที่หนึ่งที่ในสวนผึ้งนะครับที่เป็นการจัดสวนที่แบบสวยลงตัวนะครับ
เขาไม่ได้จัดอะไรมากเลยนะ เหมือนว่ามันมันไม่ได้มันเขาไม่ได้จัดอะไรมากแต่เป็น
ใช่
feel แบบว่าทุกอย่างมันมันเออมัน
ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันอะสไตล์อะ
เออไม่ น้อยแต่มากอะมากด้วยบรรยากาศ
อ่าอ่า หรือไม่ก็แบบว่า
มากด้วยลำธารภูเขาแล้วแบบจุดตรงนี้เลยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วลานกางเต็นท์น่ะจุดที่กางเต็นท์ได้อะจริงๆมันมีแบบว่าตามซอกตามซอกตามซองอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันกางได้ทุกจุดอะครับที่เนี่ย
อืม
อย่างแบบ อ่าด้านขวามือผมเนี่ยก็จะเป็น ขั้นบันไดลงไปก็กางได้นะครับติดน้ำเหมือนกันแต่ว่าจะเดินค่อนข้างชันนิดนึง
อืม
แต่ก็มีแบบพวกจุดล้างจานจุดต่อไฟให้ ครบ ห้องน้ำก็จะเดินไกลนิดนึงเพราะว่าห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ ขับตรงไปเนี่ยลงลงไปก็จะไปถึงด้านล่างที่เราพาไปดูลานเมื่อตอนมาถึงนะครับด้านล่างตรงนู้น
อืม
ก็แนะนำให้ขับรถลงไปดีกว่า
ด้านบนก็จะแบบอีก feel หนึ่งนะ ด้านล่างก็จะเป็นอีก
ใช่ใช่
feel หนึ่ง
แต่ถ้าให้แนะนำจริงๆ ถ้าผมมองว่าจุดจุดที่มันแบบ viewpoint จริงๆก็คือตรงนี้แหละครับ
เออ ตรงตรงที่เราจอดเนี่ย
จุดจุดที่เราอยู่เนี่ย
สวย
น่าจะเป็นไฮไลท์ของลานนี้แล้ว
อืม ก็ลานสวย บรรยากาศดี เหมือนบ้าน feel บ้านสวน
ใช่คือมาถึงตรงเนี้ยณตอนเนี้ยเราอยากจะแบบอาบน้ำนอนนะ
อืม
เพราะว่าแบบเปิดหน้าต่างดูน้ำน้ำลำธารไหลแล้วก็วิวภูเขาก็อย่าลืมนะครับเนี่ยด้านหลังเราเนี่ยมันจะเป็นสายน้ำแล้วก็เป็นภูเขา
อืม
อย่างแบบ
อืม
ทุกที่ที่เราไปอ่ะ มันก็จะมีองค์ประกอบครบที่ เราชอบโพสต์กันบ่อยๆถ้าองค์ประกอบตรงนั้นมันครบเนี่ย มันจะทำให้เราแบบรู้สึกแบบสดชื่นนะพักผ่อนภูเขา
อืม
น้ำอะไรพวกนี้หญ้าเขียวๆนะครับ
อืม
ก็ใครที่แบบ ยังไม่เคยมาก็มาได้นะ ไร่เมืองเกษม
พูดถึงค่ากางเต็นท์กันบ้างดีกว่านะคะ ใครที่สนใจจะมากางเต็นท์ที่ไร่เมืองเกษมนะ ค่ากางเต็นท์จะอยู่ที่คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ไม่แพงนะ
เออ ไม่แพง
กับแบบสถานที่อย่างเนี้ย
กับอ่า ใช่ใช่
ไม่แพง
แล้วก็ เด็กเล็กเข้าฟรี ใครที่นำแอร์มาด้วย
อืม
ไม่เกิน เก้าพัน บิว เสียเพิ่มอีกคืนละ สองร้อย
อืม
แต่คนที่จะใช้แอร์เนี่ย จะต้องเหมือนแบบแจ้งก่อนนะ เพราะตอนเนี้ยไฟยังไม่ใช่ไฟแบบ
สามเฟส
อ่า ใช่ ก็ ก็ต้องแจ้งทางร้านก่อน แต่บรรยากาศก็ไม่ได้ร้อนนะ
เออปกติเราทริปเราอ่ะเราจะติดเราจะติดแอร์มากต้องใช้แอร์แต่เนี้ย
อืม
สี่ทริปแล้วนะตั้งแต่ เขาจุกระยองบีชแคมป์แล้วก็ ไร่ต้นผึ้งแล้วก็มาที่ไร่เมืองเกษมเนี่ย
อืม
ไม่ได้ใช้แอร์ไม่ได้เอาแอร์มาเลยนะครับ
ไม่ได้ใช้แอร์เลย อืม
ถือว่าบรรยากาศมันเย็นนะคือเราผมผมรับรองเลยว่า มันเย็นช่วงหน้าฝนเนี่ยมันเย็น
อืม อืม
ยิ่งกลางคืนก็ยี่สิบสองยี่สิบสามประมาณนั้น
ใช่ ส่วนเรื่องสัญญาณโทรศัพท์นะคะ สัญญาณโทรศัพท์เนี่ย เอ เอส ใช้ได้ ดี แท็ก True จบเลย
ไม่ค่อยไม่มี
อ่า ไม่ค่อยมีนะแต่เขาก็จะมี Wi-Fi
แต่ร้าน อ่าร้านนี้มี Wi-Fi ให้
เออ เขาจะมี Wi-Fi มี Wi-Fi จุดต่อปลั๊กไฟเนี่ยก็ทั่วทั้งลาน แต่ก็
ใช่
ต้องนำปลั๊ก
สายปลาสายอ่าต้องต้องนำสายยาวๆมาหน่อยยิ่งข้างข้างล่างเนี่ยโซนด้านล่างปลั๊กมันจะอยู่ค่อนข้างลึก
อืม อืม
ก็อย่างน้อยผมมองว่าสักสาม
สิบเมตร
สามสิบเมตร
ไม่พออ่า
ต้องมีสักสามสิบเมตรนะครับ
ประมาณ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะคะ ที่ร้านนะคะ เขาก็จะไม่มีพวกร้านค้า ร้านอาหาร ก็คือแนะนำใครที่จะเข้ามาเนี่ย ก็คือเตรียมมาให้เรียบร้อย
เตรียม
ส่วนหมูกระทะเนี่ย เขาจะมี ก็คือต้องโทรสั่งก่อนอะ สี่โมง มีแค่หมูกระทะนะ
อ่า
เออ โทรสั่งก่อน สี่โมง ไม่งั้นไม่ได้กินนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจำเป็นนะ ช่วงนี้ยุงดุมากนะฮะ
อ่า หุย
คือ
ยุงเยอะ
เราไปที่อื่นอ่ะ เรารู้ว่ามันเป็นยุง เราเรียกกันยุงลาย แต่ที่เนี้ยคือแบบว่าลายม้าลายเลยอะ
โอ้โห ม้าลายเลยอ่ะ
ขาวดำขาวดำเลยอ่ะ
อืม
คือยุงน่าจะเป็นยุงป่านะ แล้วคือเนี่ยประมาณสัก สี่โมงครึ่งห้าโมงอ่ะ เริ่มออกออกล่าแล้วนะ
อืม
เริ่มออกล่าแล้ว
แนะนำเลยยากันยุง
ยากันยุง
แบบฉีดแบบจุดอะคือยังไงเตรียมมาก่อน
ทุกทุกขนาดเตรียมทุกเตรียมมาทุกขนาดเลยดีกว่าเพราะว่ายุงเยอะยุงเยอะ
ใช่ใช่ยุงเยอะเพราะว่ามัน feel สวนไง
เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ตรงนี้เป็นเขาเป็นป่า ป่ายางอะไรพวกเนี้ย
เออ feel สวน
มันก็ จะทึบแล้วก็หน้าฝนอ่ะ มันก็มาอยู่แล้วแหละ
อืม ใช่ยุง
ก็สำสำหรับคลิปนี้มันก็ อาจจะเป็นคลิป ที่แบบอาจจะไม่ได้ยาวนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ แต่ว่ารวบรวมบรรยากาศไว้ไว้ใน อี พี นี้หมดแล้วของ
อืม
ไร่เมืองเกษมสวนผึ้งราชบุรีนะครับ
ใครที่อยากมาก็มากันมากันได้โอเคนะที่นี่สวยแล้วก็บรรยากาศดีนะคะ
อ่า โอเค โอเคอ่า ทริป ทริปนี้อาจจะไม่ได้เห็นเราตกแต่งเต็นท์อะไร มากมายนะครับ ชิวๆ แต่ผมสัญญาว่าหมดฝนผมจะจัดเต็มเต็นท์พื้นแน่นอน
เออเพราะว่าเพื่อน
เริ่ม เริ่มคิดถึงเต็นท์พื้นกันแล้ว
เออแล้วก็มีแบบว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็แบบเริ่มถามหาเต็นท์พื้นแล้วว่าแหมตอกสมอกันไม่เป็นแล้วนะอะไรแบบเนี้ยก็
อ่า อ่า
เดี๋ยวหมดฝนเจอกันแน่ค่ะเต็นท์พื้นเดี๋ยวเรา กางอยู่แล้วกางอยู่แล้วกางอยู่แล้ว
กลางอยู่แล้วกลางอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวให้ติดตามว่าเราจะมีอัปเดตอุปกรณ์อะไรใหม่ๆ
อืม
มาให้ดูกันบ้างนะครับ ติดตามทางได้ทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok
ทุกๆทุกๆช่องทางในการรับชมของเรา
ครับ และขอย้ำอีกทีนะครับ ชีวิตติดแคมป์นะครับ แคมป์ภาษาอังกฤษนะครับ ในเพจ Facebook เราจะมีเครื่องหมายถูกนะครับ ฝากเข้าไป follow ด้วยนะครับ
เออค่ะฝากงานอีกงานหนึ่ง
อืม
ปลายปีธันวาคมนะคะก็บอกกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะนะให้เพื่อนๆที่แบบว่า เอ่อ รับรู้รับทราบกันก่อนว่าปลายปีจะมีงานที่
เขื่อนระบม
เป็นงานเทศกาลคนบอกรักริมเขื่อนครั้งที่หนึ่งนะคะจัดที่เขื่อนระบม
เขื่อนระบม ทะเลวังคูนะครับฉะเชิงเทรา
อืม
อำเภอสนามชัยเขตนะครับ
อืม
ก็คอนเซปต์ก็คือกางเต็นท์ ฟังเพลงดูดาวนะครับ ก็ เกี่ยวกับพวกสายแคมป์มีจุด camp car มีจุดต่อไฟห้องน้ำครบนะครับ
อืม
บัตรราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเข้าได้สองวัน
อืมโอ้โหแล้วศิลปินเขาเยอะนะ
สิบเจ็ดวง
มีทั้งใครอ่ะ
ไทยตรงวสันต์วสันต์สิบเจ็ด
ไทยตรง วสันต์
ภูมินทร์
อืม
แล้วก็อ่าเล็ก
อี พี หน้าจะไปไหนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันไว้ด้วยนะ